นี่ฮาว วันนี้มาพูดทักทายกันด้วยภาษาจีน เพราะว่าเราจะมาต่อกันในเรื่องของอิทธิพลของอารยธรรมจีน
อ๋อ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเป็นนามัสเต นะ เป็นอินเดีย เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียไป ต้องทบทวนนิดนึง ทบทวนไหมหรือว่าจำได้ ทบทวนไหมคะ ต้องทบทวนหน่อยหนึ่งนะ เราจะได้ต่อกันติดสำหรับวันนี้อ่ะย้อนเวลาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับการรับอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียนะคะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทีนี้การที่เราจะรับอิทธิพลของเขามาได้เนี่ยผ่านทาง 4 ช่องทางหลักๆนะคะ 4 ปัจจัยหลักๆ อันที่ 1 คือเรารับผ่านการติดต่อค้าขายใช่ไหมคะ ก็จะมีพ่อค้าชาวจีน พ่อค้าชาวอินเดียเนี่ยนำสินค้าจากประเทศของตัวเอง นั่งเรือสำเภามาแล้วก็เอามาขายนะคะ ให้กับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินเดียเขาก็เอาสินค้าอะไรมาขายให้กับคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลูก ก็ยกตัวอย่างเช่นผ้านะพรม เครื่องหิน สี เครื่องเทศต่างๆนะ ส่วนพ่อค้าชาวจีนเอาอะไรมา พ่อค้าชาวจีนนะเขาก็นำเกี่ยวกับพวกกระดาษ ใบชา ผ้าไหม สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ อันนี้คือช่องทางที่ 1 ต่อมา ช่องทางที่ 2 เข้ามาผ่านการเผยแผ่ศาสนา นะคะ อ่ะทีนี้เราเนี่ยก็จะมีการรับนะคะพระพุทธศาสนาจากประเทศอินเดียและจากประเทศจีนมานะคะในนิกายที่แตกต่างกัน นะหรือว่าเข้ามาผ่านการตั้งถิ่นฐานนะอย่างบางคนนะเดินทางเข้ามานะแล้วมาแต่งงานนะมาลงหลักปักฐานอยู่ที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ถ่ายทอดทางวัฒนธรรม เช่นอย่างชาวจีนเนี่ยเขาก็มีการกินหมากเขาก็มีการปรุงอาหารโดยใส่เครื่องเทศลงไปนะคะหรือว่าช่องทางที่4นะคือเรื่องของการติดต่อทางการทูตนะคะอันนี้คือ4ช่องทางแล้วเราก็มาพูดถึงอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียที่มีผลกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราหรือว่าในประเทศไทยเราด้วยนะยกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่นด้านอักษรศาสตร์คือวรรณกรรมนักเรียนหลายคนก็จะเคยเห็นวรรณกรรมของอินเดียก็คือเรื่องรามายณะ นะคะหรือว่ารามเกียรติ์นั่นเอง บางคนเคยดูนางสีดาบางคนดูทศกัณฐ์ดูหนุมาน
อ๋อ
อันนี้แหละเป็นวัฒนธรรมนะคะด้านอักษรศาสตร์ของอินเดียในเรื่องภาษาล่ะเราก็ไปรับภาษาของเขามานะเช่นภาษาบาลีสันสกฤตเอามาใช้นะคะในปัจจุบันเราก็มีคำไทยที่ผสมกับการใช้ภาษาของเขาอยู่นะหรือว่าการรับเข้ามาเกี่ยวกับกฎหมายจำกฎหมายได้ไหมคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นกฎหมายที่เอามาใช้นะคะจนกระทั่ง ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยาจนกระทั่งถึงรัตนโกสินทร์ในช่วงของรัชกาลที่ 5 เราก็ไปเอารูปแบบของกฎหมายของเขาเนี่ยมาปรับประยุกต์ใช้กับของเรานะคะเรื่องของการนับถือศาสนาเห็นไหมเราก็รับเอาศาสนาพุทธนะคะหรือว่าพิธีกรรมต่างๆในศาสนาพราหมณ์ฮินดูอย่างเงี้ยมาปรับใช้กับประเทศของเราก็มีเช่นกันนะ แล้วก็เรื่องของอะไรอีกที่เรารับของอินเดียมาเช่นการปกครอง
การปกครอง
นะ ในสมัยนั้นก็จะเป็นการปกครองแบบสมมุติเทพก็คือกษัตริย์เนี่ยเป็นสมมุติเทพกึ่งเทพเจ้ามีพิธีกรรมต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นอันนี้เราก็รับอิทธิพลของเขามาเช่นกันหรือว่าเรื่องของศิลปะวิทยาการนะอันนี้เรื่องของสถาปัตยกรรมนะเจดีย์รูปแบบต่างๆปราสาทหินพวกนี้นะคะเราก็รับมาจากอารยธรรมอินเดียเป็นบางส่วน นะส่วนอันสุดท้ายก็คือเรื่องของวิถีชีวิตนะคะวิถีชีวิตเรารับอะไรจากอินเดียมาบ้างนะก็เรื่องของการเคี้ยวหมากพลูการนุ่งโจงกระเบนนะการประกอบอาหารโดยใช้เครื่องเทศอันนี้ทบทวนบทเรียนนะพอจะจำได้นะ วันนี้ ใครเปิดไมค์แล้วเสียงสะท้อนลูกปิดให้ทีนะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมาเรียนอิทธิพลของอารยธรรมจีน ทันนะ คุณครูหลุดหรือนักเรียนหลุดเน็ตเราอาจจะไม่ดีทั้งคู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมีคลิปย้อนหลังให้ดู วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอิทธิพลของอารยธรรมจีนในส่วนของการเข้ามาเนี่ยก็คล้ายๆกับอารยธรรมอินเดียนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อค้าขายนะการติดต่อทางการทูตนะคะหรือว่าการเข้ามาตั้งถิ่นฐานการเผยแผ่ศาสนาก็คล้ายกันทีนี้เรามาดูว่าเรารับอิทธิพลของอารยธรรมจีนในเรื่องของอะไรบ้างนะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มเลย
พร้อมแล้วค่ะ
เริ่มเลยนะลูกจดไว้จดใส่กระดาษไว้เลยนะว่าอิทธิพลของอารยธรรมจีนที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ได้รับเข้ามาแล้วใช้เนี่ยมีอะไรนะคะการบ้านหนูก็จะเสร็จปลื้ดปราดเลย มาดูนะคะอิทธิพลของอารยธรรมจีนเนี่ยปรากฏในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนานมากเลยลูกเพราะว่าการที่เรารับอิทธิพลมาเนี่ยเราก็นำมาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับปัจจุบันซึ่งประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยที่รับอารยธรรมจีนมามากที่สุดเลยนะคือประเทศเวียดนามลูกเพราะว่าเวียดนามเนี่ยอยู่ใกล้จีนแล้วก็เคยถูกจีนเนี่ยปกครองมาก่อนด้วยเขาก็เลยรับอารยธรรมจีนเนี่ยมาเยอะส่วนไทยเราก็ รับอิทธิพลของวัฒนธรรมจีนเนี่ยมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ อันที่หนึ่งด้านอักษรศาสตร์นะเรารับวรรณกรรมลูกวรรณกรรมของจีนที่เข้ามาแพร่หลายในดินแดนของเรานะคะเช่นเรื่องสามก๊กไซอิ๋วนอกจากนั้นนะลูกเรายังเอาภาษาจีนมาปะปนใช้ในภาษาไทยบางคำนะคะหรือว่าบางคำก็ใช้คำทับศัพท์ของภาษาจีนเลย นะใครเคยได้ยินภาษาจีน ง่ายๆที่เอามาใช้ในประเทศไทยบ้างลูก
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไง มีอะไรอีกลูก
เพลง เพลง
เพลงจีนใช่ไหมที่หนูฟังใช่ไหมบางคนฟังเพลงจีนบางคนดูซีรีส์หนังจีนพระเอกนางเอกผมยาวใช่ไหมก็เราก็ดูเราก็
ใช่
เราก็ได้เรียนรู้ภาษาเขานะคะอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่เราเอามาปรับใช้นะ ต่อมา เรื่องของการค้าขายชาวจีนเนี่ยเขาจะเก่งมากเลยเรื่องของการค้าขายแล้วก็เรื่องของการเดินเรือลูกในสมัยตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเลยนะชาวจีนเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่เดินเรือนะคะแล้วก็มาดูแลเรื่องการค้าขายเขาก็จะมีระบบการชั่งตวงวัดแล้วก็เอาลูกคิดนะคะลูกคิดเอามาทำอะไรลูกเนี่ยที่เป็นรูปแบบเนี้ยที่ดีดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาไว้ใช้ในการคิดเลขใช่ไหมคะคำนวณซื้อขายของแบบเนี้ยได้เลยอันเนี้ยก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นความคิดนะที่ชาวจีนเนี่ยได้เอามาถ่ายทอดเอาสิ่งของที่ผ่าน
อ๋อ
การคิดของเขาเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มาใช้ต่อกันนะ เคยเห็นไหมลูกคิดน่ะ รูปแบบเนี้ยเคยเห็นอยู่เนาะคุ้นๆลูกคิด
ลูกคิดเลขก็เคยเห็นค่ะ
ใช้ดีดแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันคนก็ใช้เครื่องคิดเลขกันซะเยอะแล้วนะคะ ต่อมา ด้านศาสนา นะคะด้านศาสนาเรารับอะไรของประเทศจีนมาบ้างนะเราก็รับพระพุทธศาสนามาเหมือนกันแต่ว่าเป็นนิกายมหายาน อย่างที่เราเคยคุยกันที่คุณครูเคยถามนักเรียนนะลูกว่าใครเคยไปตรงแต้บ้างตรงข้ามแต้จะมีศาลเจ้า
ไม่
แต้ที่ตลาดของกินเยอะๆลูกในตลาดอ่างทองอ่ะ
อ๋อหนูเคยเห็นค่ะ
และตรงข้ามแต้เขาจะมีศาลเจ้าอยู่นั่นแหละเป็นพระพุทธศาสนานะลูกแต่ว่าเป็นนิกายมหายานก็คือว่าเขาจะนับถือพระโพธิสัตว์นะคะเช่นเจ้าแม่กวนอิมเทพกวนอูแบบนี้นะคะแล้วการที่ พระพุทธศาสนาในรูปแบบนี้นะคะก็จะมีประเพณีต่างๆที่เราเคยคุ้นหูหรือว่าบางคนบางบ้านก็ทำด้วย ไหนใครเคยไหว้เจ้าบ้างที่บ้าน เคยไหว้เจ้าไหม
ไหว้เจ้า หมายถึงอะไรเหรอคะ
หรือว่ากินเจ กินเจมีไหม
เออ
ไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษ
ไม่เคย
กินเจและเคยได้ยินตรุษจีนไหม
ค่ะไม่เคยค่ะเพราะบ้านหนูไม่มีคนเป็นจีนเลย
เคยได้ยินตรุษจีนไหมเทศกาลตรุษจีนที่เขารับอั่งเปากันนะลูก เคยได้ยินปะ
อ๋อ เคยได้ยินค่ะ
นี่แหละนะคะเป็นการรับเอาวัฒนธรรมของเขามานะเมื่อกี้ข้าวฟ่างใช่ไหมลูกถามว่าไหว้เจ้าคืออะไรไหว้เจ้าก็คือธรรมเนียมประเพณีที่ลูกหลานจีนเนี่ยเขาสืบทอดต่อกันมาไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษเพื่อความเป็นสิริมงคลลูกนะคะอันเนี้ย ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็มีการรับมาบ้างนะ
ของคนจีน
ของคนจีนลูกของชาวจีนนะคะ นี่อันนี้เป็นประเพณีกินเจที่งดเว้นการทานเนื้อสัตว์ไงลูกเคยได้ยินไหม ที่เขาจะงดการทานเนื้อสัตว์น่ะ
เคยค่ะ
ต่อมา ด้านศิลปะวิทยาการ
อันนี้หนูไม่เคย เพราะว่าหนูกินแต่เนื้อหมู
โอ้กินแต่เนื้อหมูจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ชาวจีนนะคะชาวไทยนี่แหละก็มีนะคะที่จะมีเทศกาลกินเจกันอ่ะมาดูด้านศิลปะวิทยาการนะลูกอารยธรรมของจีนเนี่ยเข้ามาในเรื่องของศิลปะวิทยาการแล้วก็มีอิทธิพลมากเลยโดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยเขารับรูปแบบสถาปัตยกรรมมาส่วนของไทยก็รับเรื่องของการทำเครื่องปั้นดินเผา นะคะที่รับมาจากจีนนะ ต่อมาด้านวิถีชีวิตอันนี้เป็นหลายอย่างเลยที่เรารับมาจากจีนนะคะเช่นอะไรลูกเช่นการประกอบอาหารโดยใช้กระทะ การทอดการผัดโดยใช้น้ำมัน อันนี้เรารับมาจากจีนนะลูก เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยประเทศไทยของเราในเรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ยจะเป็นอาหารพื้นบ้านง่ายๆเนาะน้ำพริกผักต้มหาได้ง่าย แต่พอเรารับวัฒนธรรมของชาวจีนเข้ามา เขาก็จะมีเรื่องของการผัดการทอดการใช้กระทะนะคะ หรือว่าเวลาที่เรารับประทานก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมก็จะใช้อะไรในการรับประทานลูก เวลาเรา
ตะเกียบ
ตะเกียบเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ในการทานอาหารนะคะที่เรารับมาจากอารยธรรมจีนนะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการดื่มน้ำชาเห็นไหมมีภาพขึ้นมาให้ดูเลยกำลัง ร้อนๆเลยนะคะเรื่องของการใช้เก้าอี้การใช้เตียงการใช้กระดาษพวกนี้ก็รับมาจากอารยธรรมจีนทีนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือในประเทศไทยเนี่ยรับอิทธิพลมาแค่อินเดียกับจีนไหมลูก หนูว่าเรารับมาแค่อินเดียกับจีนไหม
อินเดียกับจีนไหมไม่ค่ะ
ไม่
ไม่เรารับที่อื่นมาด้วย
ไม่ เรารับที่อื่นมาด้วย เรารับของ
เรารับของอังกฤษได้ยินเสียงแว่วๆมาเรารับของอังกฤษเรารับของต่างชาติมาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วเราก็เอามาปรับใช้นะคะให้เข้ากับ บริบทของประเทศเรานะคะเขาบอกว่าเราลองช่วยกันคิดสิว่าอิทธิพลของต่างชาติมีอะไรบ้าง เราลองช่วยกันคิดซิตอนนี้ มีอะไรบ้าง
อิทธิพลของต่าง
ไหน ใครชอบกินพิซซ่า
ภาษา
มีไหม ใครชอบกิน KFC มีไหมลูก ใครชอบกินเฟรนช์ฟราย
ชอบกิน KFC
เห็นไหมยกมือกันให้พรึบพรับไปหมดยกมือฟ้าก็ยกมือเห็นไหมหมวยก็ยกมือน้ำโมก็ยกมือกันพรึบพรับชอบใช่ไหมอันนี้เป็นอิทธิพลด้านอะไรลูกด้านอาหาร
ชอบกิน กินอร่อย
ด้านอาหารบางคนบอกหนูชอบกินสเต็กมากเลยค่ะหนูชอบกินสปาเกตตี้นะเห็นไหมเนี่ยก็เป็นอิทธิพลเกี่ยวกับด้านอาหารของชาติตะวันตกของชาติอื่นๆหรือบางคนบอกว่า <coughs> หนูชอบเล่นเปียโนค่ะ รู้จักเปียโนใช่ไหมลูก
ค่ะ
บางคนบอกหนูชอบเล่นเปียโนค่ะอันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมด้านอะไรคะด้านดนตรีนะเห็นไหมมีเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันลูก
จากค่ะ
นี่ด้านอาหารยกตัวอย่างไปแล้วเมื่อกี้ด้านอาหารนะคะเช่น
ด้านดนตรี
ตอนนี้บางคนบางบ้านก็เริ่มไม่ใช้เตาแก๊สแล้วแต่เวลาอุ่นอาหารหรือเวลาไปเซเว่นทำยังไงลูก เข้าไมโครเวฟเอาอาหารกล่องใส่เข้าไปกดติ้งเดียวใช่ไหมแล้วก็รอมันอุ่นอาหารอันเนี้ยก็เป็นอิทธิพลของต่างชาตินะคะทำอาหารด้วยไมโครเวฟหรือว่าบางคนชอบกินพิซซ่าเห็นไหมอันนี้ก็เป็นอิทธิพลด้านอาหารเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ
ใช้ไมโครเวฟ
ต่อมา ด้านภาษา ภาษาเช่นอะไรลูกนี่เลยภาษา A B C D E F G นี่เราก็มีเรียนวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหมคะบางครั้งเราก็ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยพูดในภาษาไทย บางคนบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราไปเล่นเตะฟุตบอลกันดีกว่า เราไปเล่นเตะฟุตบอลกันดีกว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นภาษาอะไรลูก
อังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษที่เราเอามาใช้นะคะก็เหมือนกันนะแล้วก็วรรณกรรมนะวรรณกรรม
ครับ
ใครรู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์มั่งที่เป็นพ่อมดน่ะ รู้จักไหมเคยดูไหมที่เป็นพ่อมดเสกคาถาได้
เคยดู
นี่เคยดูคุณอานนท์บอกเลยเคยดู อันเนี้ย
เคยชอบมากเลยครับ
ก็เป็นตัวอย่างของวรรณกรรมของต่างชาติที่เรารับมานะ
กาเดียมเลดี้เออร์ซ่า
วิงกาเดียมเรวิโอซาสะเดาะประตูใช่ไหมครูลืมแล้ว <coughs> ใช่สะเดาะกรประตูไหมคาถาเนี้ย ใช่ไหมนะโม
ไม่แน่ใจแต่ว่าหนูชอบทุกตอนเลยครับ
อ๋อหนูชอบทุกตอนเลยโอเคเดี๋ยวเราต้องมาฝึกไล่คาถากันแล้ว อ่ะต่อไปนะคะด้านเทคโนโลยีนะชาวต่างชาตินะอิทธิพลของต่างชาติเนี่ยเอาเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาการนะในหลายๆเรื่องเลยยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการติดต่อสื่อสารโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เห็นไหมเราไม่ได้เจอหน้ากันเราไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนแต่เราก็ยังเห็นหน้ากันได้ใช่ไหมคะเนี่ยเห็นหมวยกำลังใส่หมวกดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเลยเนี่ยเห็นคุณอานนท์เป็นโดเรมอนเลยเห็นเตยกำลังนอนกิ้งเลยใส่เสื้อสีแดงกำลังนอนกิ้งเลย เห็นข้าวฟ่างโชว์น้องแมวเห็นไหมอันนี้เป็นเทคโนโลยีเพราะว่ามีวิวัฒนาการต่างๆพัฒนาไปเรื่อยนะเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของโทรศัพท์นะคะ อะไรอีกลูกเทคโนโลยีที่พัฒนาไป เรื่องของยานพาหนะเดี๋ยวนี้รถยนต์บางคันเขาไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วลูกเขาเติมอะไร เดี๋ยวนี้รถยนต์เขาเติมอะไรแทนน้ำมันไฟฟ้า
ฟ้า เซิร์ฟแบด
ชาร์จไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวนี้ปั๊มน้ำมันหลายๆที่มีหัวชาร์จไฟฟ้าแล้วนะคะรถไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าการพัฒนานะการเปลี่ยนแปลง
สมัยเด้อ
ทันสมัยมากเลย อ้าวต่อไป นะคะหนูคิดว่าการที่เรารับอิทธิพลของชาติอื่นๆมามีผลดีผลเสียไหมลูก มีไหม
ไม่
มีผลดีไหมอ่ะลองมาช่วยกันคิดข้อดีก่อน
ผลเสียค่ะ
ข้อดีมีไหมอ่ะลองคิดข้อดีก่อนข้อดีมีไหมคะ
ทำให้เราสะดวก
ทำให้เราสะดวกเก่งมากนะโม
ข้อดีมีค่ะ
มีอะไรอีกนี่ไงข้อดี
ข้อเสียก็ต้องมี
ข้อดีนะโมบอกทำให้เราสะดวกใช่ไหมติดต่อสื่อสารกันก็ง่ายไม่เจอหน้ากันก็โทรศัพท์ออนไลน์หากันก็ได้นะคะ ข้อดีเขามีและ ข้อเสียล่ะมีไหมลูก
ข้อเสีย
ข้อเสียมีไหมลองช่วยกันคิดสิ
อืมข้อเสียไม่ค่อยเจอเลยอ่ะ
ไม่ค่อยเจองั้นยกตัวอย่างเช่นอาหารบางอย่างที่ทอดที่ใช้น้ำมันเยอะที่ใช้แป้งเยอะๆแบบนี้จะส่งผลเสียต่ออะไรลูก
อ๋อ สุขภาพ
ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะ
ส่งผลเสียต่อร่างกาย
ส่งผลเสียต่อร่างกายเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมต่างๆที่เรารับมาเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีเวลาที่เราจะเอามาปรับใช้นะคะเราก็ต้องนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมนะคะแล้วก็รู้เท่าทันด้วยว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี นะอันนี้เป็นตัวอย่าง มาช่วยกันทบทวนบทเรียนปริศนาท้าหมอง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  มาดูกันหน่อยลูกว่าหนูจะตอบได้ไหมนะคะช่วยกันตอบเลยนะ
ที่สถานะค่ะ
ท้าหมองแบบอิคคิวซังเลยอะ เปลี่ยนจากแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่าใครจะเป็นแบบเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์แล้วก็แบบ จะไล่เวทมนต์ตอบคำถามคุณครูก็ได้นะคะ
อืม
เขาบอกว่าให้หนูดูว่าข้อ1ถึง4เนี่ยอันไหนเป็นอารยธรรมจีน อันไหนเป็นอารยธรรมอินเดียอ่ะช่วยคุณครูตอบนะคะข้อ1ซาลาเปา
อารยธรรมจีนคือ
ซาลาเปาเป็น A หรือ
การใช้ตะเกียบ
B ลูก A หรือ B ซาลาเปา
ซาลาเปา เอ
ซาลาเปาเป็นจีนหรือเป็นอินเดีย เตยซาลาเปาเป็นจีนหรือเป็นอินเดีย
เอ
เป็น
จีนครับ
ได้ยินเห็นปากหมวยแล้วหมวยบอกว่า
จีน จี
จีน
น
ถูกไหม
จีน
จีนถูกไหมลูก
ของจีน
ถูกต้องถูกต้องลูก
ผู้
นโมทำปากแบบนี้ไล่คาถาเหรองี้นโมกำลังไล่คาถา ต่อไปข้อ2โรตี โรตีเป็นจีนหรืออินเดียลูก
อินเดีย อินเดีย
ฟ้าเป็นอะไรลูก
สิบ
เตยเป็นอะไรเป็น
อินเดียค่ะอินเดียค่ะ
อินเดียเก่งมากลูกต่อมาการใช้กระทะกระทะ
อินเดีย
กระทะ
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 จีน จีน
จีนเก่งมากลูกเก่งมากจีน
จีน จีน
ต่อมาศาสนาพุทธ
จีนค่ะ
อินเดีย
ศาสนาพุทธ
เดีย
อินเดีย
ค่ะ
อินเดียข้อสุดท้ายการใช้ ตะเกียบลูกการใช้ตะเกียบ
จีนค่ะ
จีน จีนค่ะ
จีนค่ะ
สุดยอดสุดยอดอ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะโห very good
คุณหนึ่งสอน
เรามาดูวันนี้เราก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะนักเรียนป.5 น่ารักอยู่แล้วเขียนวันที่เลยลูกวันพุธที่10พฤศจิกายนพุทธศักราช 2564 งานชิ้นที่2แล้วนะคะให้นักเรียนยกตัวอย่างการรับอิทธิพลของอารยธรรมจีนมา5ชนิด
เดิมเลย
หูเยอะเลยอารยธรรมจีนมีอะไรบ้างอะลูกที่เรารับมา
คือ
เฟรนช์ฟรายใช่ไหม ใช่เฟรนช์ฟรายไหมลูก
เป็นค่ะ
เป็นฟ้าไม่ใช่ค่ะอันนั้นของ
ของต่างชาติของต่างชาติใช่ไหมหรือว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ล่ะใช่เปล่า
ของจีนเอ้ยไม่ใช่
แฮร์รี่ใช่เปล่าแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่เปล่า
อังกฤษ
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ของจีนนะเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดอันนี้บอกว่าให้เขียนอิทธิพลของอารยธรรมจีน
อะไรนะ
ค่ะสร้างอัลบั้มด้วยค่ะ
อ่ะลืมเลยลูกเดี๋ยวเสร็จแล้วเหรอวาว
ยังค่ะ
นี่
สร้างไว้ก่อนแต่เสร็จแล้วค่อย
ใบข้อหนึ่งใบข้อหนึ่งวรรณกรรมจีนช่วยหนึ่งข้อ อ้าวมาใบให้อีกใบให้อีกนอกจากวรรณกรรมแล้วมีอะไรลูก นี่การใช้ภาษาจีนปนกับภาษาไทยนะโอ๊ยวันนี้หิวจังเลยเที่ยงนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า เราไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรากินก๋วยจั๊บได้ไหม เห็นไหมอันเนี้ยเราก็ใช้หรือบางคนเรียกคุณแม่ว่ามาม่า ป๊าป๊า อากงอย่างเงี้ยอาม่า บางคนเรียกอาม่า นะ อันนี้ก็เป็นภาษาจีนที่ปะปนอยู่ในภาษาไทยนะคะหรือว่ารับพุทธศาสนานิกายมหายานนับถือพระโพธิสัตว์นะเป็นต้นหรือว่ารับเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาสถาปัตยกรรมต่างๆมา หรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตเช่นการใช้กระทะการใช้น้ำมันการดื่มชา
ครูหนึ่งเฉลยมาทุกข้อเลย
อ่ะ ช่วยไงช่วย ตอนนี้มีข้าวฟ่างส่งมาแล้วเห็นแล้วลูก
เดี๋ยวนโมก็จะตามไป
นะโมก็จะตามไป เดี๋ยววันนี้ใครไม่ส่งคาถาส่งการบ้านมาเราจะไล่เวทมนต์ไป จะส่งลอร์ดโวลเดอมอร์ไปเลย
ครูคะหนูต้องวางก่อนนะคะไม่งั้นหนูจะส่งงานไม่ได้
ได้ลูกได้
ส่งคอมแบบ ขอวางก่อนนะคะครู
ค่ะมาแล้วหนูนา ข้าวฟ่างมาแล้วลูกครูเห็นงานหนูแล้วลูกฟ่าง ข้าวฟ่างจอมขวัญเห็นแล้วลูก
ออกได้เลยเหรอคะครู
ค่ะพักผ่อนได้เลยลูกอย่าลืมไปทบทวนบทเรียน